สวัสดีครับ วันนี้ป่าจุนสะดือจุนก็จะพาไปพบกับคู่เด็ดระหว่างอาร์เซนอลพบกับสเปอร์ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวลา ยี่สิบนาฬิกา อาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์ หรือเจ้าบ้านอาร์เซนอล ผลงานของพวกเขานั้นต้องบอกว่าเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะ พี เอส วี ไป สี่ประตูต่อศูนย์ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนสเปอร์ผลงานของพวกเขานั้นต้องบอกว่าเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะเชฟยูไป สองประตูต่อหนึ่งในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนกันครับ มองว่าเกมนี้สเปอร์ยังดูมีภาษีในการเก็บชัยมากกว่าพอสมควร ป่าจุนสะดือจุนฟันธงหัวเชียร์สเปอร์มีโอกาสชนะมากกว่าครับ
สวัสดีครับวันนี้ช้างตกมันจะพาไปพบคู่เด่นระหว่างไบรตันพบบอร์นมัธในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาสองทุ่ม ไบรตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธโดยเจ้าบ้านไบรตันฟอร์มของพวกเขายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีห้านัดหลังสุดเป็นการชนะสามแพ้ไปสองเกมด้วยกันส่วนทางฝั่งทีมเยือนบอร์นมัธผลงานของพวกเขายังทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ห้านัดหลังสุดเป็นการชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองเกมด้วยกันมองดูแล้วเกมนี้เจ้าบ้านดูดีกว่าในทุกมุมเฮช้างตกมันฟันธงไบรตันมีเฮแน่นอนจัดไป ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝาก account ดีๆคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ